สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเจ้า D-Max สองพันยี่สิบ กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับนี่น้ำท่วมอีกแล้ว นี่เราหนีมาสุราษฎร์แล้วนะครับเนี่ยก็ยังตามมาท่วมถึงสุราษฎร์กันเลยทีเดียวเชียวแม่เจ้า
ชโลกรัฐ ชโลกรัฐ
จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ดู D-Max ลุยน้ำไปพลางๆก่อนนะโอ้โหแม่เจ้า นี่น้ำล้นนะครับนี่บริเวณอะไรเนี่ยถนม คืออะไรมันอ่านว่าอะไร
ถนนจโลกรัฐ
ถนมคาเฟ่ นะมนอะไรคาเฟ่ถนม
ก็บอกว่าแถว
แถวแถวฉลกรัฐนะครับเอ่อสุราษฎร์ธานี
สานิบึงทอง
นะ วันที่ถ่ายคลิปนี้ก็เป็นวันที่
สอง
สองธันวาสองห้าหกสามนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงวันไหนนะก็ ติดตามไปแล้วกันนะ ครับโอ้โหนี่ว่าจะพูดถึง D-Max นะแม่เจ้า ก็มาเจอน้ำท่วมก่อนนะท่วมได้ท่วมดีจริงๆเลยนะช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะน้ำก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถนอมบ้านเราก็ท่วมนะเป็นบางจุดนะ หน้าบ้านในหัวนี่ก็คง ไม่เหลือนะ ดีว่า ว่าบ้านในหัวเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะ หน้าบ้านมันเป็นที่ลาดต่ำก็เลย น้ำเยอะนะ นี่ครับเราก็พา D-Max มาสุราษฎร์ธานีนะพาตั้งแต่มาเมื่อวานแล้วพอดีน้องกูกับไม่สบายนะก็พามาหาหมอ นะ ก็หลังจากที่เรา ได้เปลี่ยนโช้ค นะครับ โช้ค Profender นะหน้า mono ธรรมดานะครับ หลัง piggyback ปรับแปดนะ สีฟ้านะครับ ทั้งหน้าหลังเลยนะ ก็ลองขับมาอยู่พักนึงแล้ว นะคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะก็ดูหน้าถนนไปเลยนะผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องรูปรูปโช้ครูปอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมก็ถ่ายให้ดู อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะคลิปนี้ก็เป็นพูดถึงความรู้สึกนะหลังจาก เปลี่ยนโช้คอัพ Profender นะ Mono สองจุดศูนย์ นะครับ ก็เอ่อความรู้สึกนะก่อนเปลี่ยนนะพูดถึงก่อนเปลี่ยนก็แล้วกันนะก่อนเปลี่ยนเนี่ย เจ้า D-Max สองพันยี่สิบ ของเราเนี่ยนะเกรด Z นะครับสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ก็ก่อนเปลี่ยนก็อาการมันก็จะท้ายเนี่ยค่อนข้างจะ ดีดนะดีด ดีดเด้งแล้วก็กระด้างนะกระเทือนด้วยนะ ครบเลย นะแต่นิ่งนะย้ำก่อนว่านิ่ง มันแข็งแต่นิ่งนะครับนะช่วงล่างมันค่อนข้างจะแข็งนะคนข้างหลังเนี่ย บ่นว่าโคตรเหนื่อยนะเมื่อนั่งทางไกลๆอะไรพวกนี้นะเจอทางแบบไม่ดีเนี่ย เหนื่อยนะครับด้านหน้าก็ก็นิ่งดีนะแต่ถ้าไปเจอหลุมแรงๆเนี่ยมันจะสะเทือนทั้งคันเลยนะ แบบตำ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 ทั้งคันเลยนะรู้สึกได้ถึงพวงมาลัยกันเลยทีเดียวเชียวนะก่อนก่อนเปลี่ยนนะ ด้านหลังนี่ก็นั่งนานๆก็จะเวียนหัวนะครับตอนที่ไปเชียงใหม่เนี่ยผมนั่งข้างหลังเลยนะตอนนอนนะตอนนอนจะไม่ไม่เป็นไรนะ นอนยืดขาข้างหลังเนี่ยจะไม่เวียนหัวนะแต่เมื่อเรานั่งลุกขึ้นแล้วก็มานั่งดูถนนเนี่ย เมื่อซัดโค้งทันไรพวกนี้นะโคตรเวียนหัวกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ เวียนหัวมากเลยข้างหลังเนี่ยแล้วนั่งสามคนนะ ก็ค่อนข้างจะเวียนหัวเข้าไปใหญ่อีกนะ โอ้โหแม่เจ้า นะ อ๋อนี่คืออาการก่อนเปลี่ยนนะครับก่อนเปลี่ยนโช้ค Profender อาการเดิมๆของเจ้า D-Max เลยนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆที่ใช้ตัวยกสูงสี่ประตูเนี่ยเป็นกันหรือเปล่านะ ของผมเป็นแบบนี้นะครับถ้าเทียบเจ้า บี ที ห้าสิบ Pro นะนี่เราก็จะข้ามไป บี ที ห้าสิบ Pro สักเล็กน้อยนะ แล้วเรื่องช่วงล่างเนี่ย บี ที ห้าสิบ Pro นะ ดีอันดับหนึ่งอันดับต้นๆเลยนะของกลุ่มปิกอัพนะแม้ว่าจะเป็นปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะ ก็ยังดีกว่าเจ้า D-Max สองพันยี่สิบ นะครับนี่ต้องยอมรับนะเรื่องช่วงล่างเนี่ย Mazda เขาทำได้ดี หรือแม้แต่ Ford Ranger นะตอนเดียวก็ตามก็ยังทำได้ดีกว่านะ ก็คืออาการกระเด้งของกระบะเนี่ยข้างหลังเป็นแหนบนะครับมันก็กระเด้ง ทุกค่ายอยู่แล้วนะ แต่เด้งแล้ว เหนื่อยกับเด้งแล้วไม่เหนื่อยนะเด้งแล้วอยู่กับเด้งไม่อยู่เนี่ยมันมันต่างกันนะ D-Max เนี่ยเด้งแล้วมันสะท้านสะเทือนทั้งคันเลยโดยเฉพาะข้างหลังเนี่ย โคตรเหนื่อยนะคนหลังนั่งเหนื่อยนะแต่คนขับนี่มันแน่นอนนะ รถเดิมๆก็ขับมันนะ D-Max เนี่ยถ้าเครื่องแรงกว่านี้สักหน่อย ก็จะมันกว่านี้นะ
เครื่องสามพันไม่เอาหรอก
แต่ว่านี่ไอโชเฟอร์แย้งขึ้นมาแล้วนะว่าเครื่อง สามพัน ทำไมไม่เอา หนึ่งโอ้โหนี่จะคุยเรื่องช่วงล่างไปออกเครื่องยนต์ก็พูดกันไปเรื่อยเลยนะครับนี่ระหว่างนั้น นะก็
ไม่เครื่องแรงหรอกแล้วเครื่องสามพันเลย
ถ้าใครอยากได้เครื่องแรงๆนะไป สามพัน เลย
รับรองได้น้ำมันบาน
ก็ สามพัน แรงอยู่แล้วนะการกินน้ำมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะอาจจะไม่มากอย่างที่คุณคิดนะ เพราะว่า D-Max เนี่ยเขาเป็นรถที่เซ็ตค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันแม้ว่าจะเป็นเครื่องใหญ่ สามพัน ซีซี ก็น่าจะประหยัดนะครับ นะผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะสี่ประตู สามพัน เนี่ยว่าจะแรงแค่ไหนประหยัดแค่ไหนนะแต่ที่อยู่ใน ตอนเดียวกับสี่นะถือว่าแรงนะแรงบิดการบรรทุกอะไรเนี่ยสุดยอดแล้วครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะ แรงกว่าเจ้า Revo ของผมนะ สองจุดแปด ลิตรลิตรนะครับขึ้นมานะแรงกว่า สองจุดแปด ลิตรของ Revo อีกนะครับ นะใช้ความรู้สึกนะ ผมไม่ได้วัดตัวเลขอะไรมากมายแต่ว่าเอาความรู้สึก ถือว่าแรงใช้ได้นะ สามพัน แต่ก็การกินน้ำมันก็นะ เอากินนะครับ ถ้าสองตัวนี้ผมว่าการประหยัดน้ำมันก็คงสู้ พันเก้าร้อย ไม่ได้นะแน่นอนว่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับกับเครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรนะแน่นอนแล้วว่า พันเก้าร้อย มันต้องประหยัดนะใครบอกว่ากินพอๆกันนี่ก็ ก็ ก็แล้วแต่เขาพูดนะแต่การขับจริงก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้อย่างนั้นนะ นะ เพราะเครื่องมันใหญ่ก็ต้องกินมากอยู่แล้วนะ ก็ราคาก็แพงด้วยนะ สามพันเนี่ยภาษีก็แพงนะสี่ประตูนะ นะใครซื้อเครื่องสามพันนี้แนะนำให้เป็นแคปแล้วก็ตอนเดียวดีกว่า <laughs> นะสี่ประตูอย่าไปซื้อเลยมันมันเสียภาษีแพงนะแต่ว่าถ้าใครที่มีตังค์มีงบประมาณก็จัดไปได้เลย V-Cross ตัวท็อป หรือว่าตัว เอ็ม สามพัน Highlander ก็มีให้เลือกนะมีทั้งขับสองขับสี่นะเครื่องสามพันเนี่ย แล้วแต่การใช้งานของท่านเลยนะเอ้านอกเรื่องไปเครื่องยนต์แล้วมากลับมาเข้าสู่เรื่องช่วงล่างกันบ้างนะ ช่วงล่างนะเดิมๆก็ ครบเลยนะกระดีกระเด้งกระดอนกระด้าง กระโดกกระเดกนะมีนะ แต่นิ่งนะครับ อาการทั้งหมดมีนะ เหมือนที่กล่าวไปนะ มีทั้งหมดแต่ว่ารถนิ่งนะอ๋องงนะสิ เราไปขับรถของท่านดูนะว่ามันนิ่งหรือเปล่าผมว่านิ่งนะเข้าโค้งสาดโค้งอะไรก็อยู่นะโยนตัวเล็กๆน้อยๆไม่มากนะ ความนิ่งนี่ใช้ได้ นะ แต่ถ้าพ้นร้อยสี่สิบไปแล้วเนี่ย อาการก็มาแล้วนะย้ำว่าของผมนะของคนอื่นไม่รู้เหมือนกัน ของผมเป็นตัว Z นะมันได้ล้อสิบแปดนิ้วนะก็หลังร้อยสี่สิบเนี่ยก็อาการจะเริ่มมาแล้ว เริ่มเริ่มเริ่มไม่ไม่ค่อยอยู่แล้วนะถ้าร้อยสี่สิบเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะก็ถ้าลงหลุมแรงๆก็กระเทือนทั้งคันเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะด้านหลังก็จะแข็งเป็นพิเศษ
มันไม่ยุย
นะ อืมแต่ว่ามันไม่ ไม่
ไม่ให้ตัวไม่ไม่ไม่นิ่มไม่นุ่มไม่นุ่มเกิน
<laughs> มันไม่ยังไงวะ มันมันไม่นุ่มนะมันแข็งเอาง่ายๆคือจัด
มันไม่เหลวมันไม่เหลว
จัดระดับความแข็งเนี่ยก็ D-Max ก็แข็งนะถ้าสี่ประตูเนี่ย แต่ถ้าหนึบนะแข็งกับหนึบมันไม่เหมือนกันนะ บี ที เอส Pro เนี่ยมันจะหนึบนะ อาการดีดมันก็มีนะแต่มันดีดแล้วก็หนึบปุ๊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 บนะ ไอ้พวกนี้มันอธิบายคำพูดนี่มันอาจจะนึกภาพไม่ออกนะต้องเราไปนั่งลองไปขับเราไปสัมผัสดูนะ โอเคนะก็ก่อนเปลี่ยนโช้คก็ประมาณนี้นะ ก็หลังเปลี่ยนโช้คเลยก็แล้วกันนะความรู้สึกแรกเลยนะที่หลังเปลี่ยนโช้คนะก็คือ รู้สึกว่ารถมันนิ่งขึ้นนะ พวงมาลัยแน่นขึ้นนะ แต่ตอนแรกไม่ค่อยแน่นนะเพราะว่าเออเขาพวงมาลัยมัน <laughs> เขาตั้งศูนย์มันมันเยขวาเล็กน้อยนะมันเอียงขวาเล็กน้อยนะ ก็เลยตั้งศูนย์ใหม่นี่ก็มาตั้ง นะวันนี้ที่ขับรถมาเนี่ยก็มาตั้งศูนย์ใหม่ด้วยนะครับก็ทำให้ขับดีขึ้น นะช่วงล่างด้านหน้านี่ก็ หนึบขึ้นนะหนึบแน่นนะ ต้องใช้คำว่าแน่นเลยนะ PROFENDER เนี่ย มันโคตรแน่นเลยนะแน่นจนเหมือนหนักรถยังไงไม่รู้ นะรถมันอยู่กับที่เลยอาการโครงซ้ายโครงขวาไม่มีหายไปหมดเลย นะ แต่ว่าต้องผมก็ต้องลองไปนั่งข้างหลังอีกทีนึงว่ามันจะเวียนหัวหรือเปล่า นะแต่โชเฟอร์บอกว่าเวียนหัวไหม เวียนใช่ไหม ยังเวียนเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่รู้นั่งเล่นสามคน
เปลี่ยนทำไมวะเนี่ย
นั่งเล่นสามคนเยอะนะ
นะก็นั่งสามคนด้วยนะก็วันนั้นก็ปรับเบอร์ผิดด้วยนะแม่เจ้าทางร้านเขา ด้านขวาเบอร์สี่นะครับ
ไม่ใช่
เอาลืมบอกไปด้านหลังเป็น piggyback ปรับได้นะ ด้านขวาเขาปรับไปเบอร์สี่นะครับด้านซ้ายเขาปรับไปเบอร์เจ็ดรู้สึกว่าโอ้โหขับแบบโคตรเหี้ยเลย ต้องใช้คำไม่สุภาพเลยนะครับต้องปรับให้เบอร์เท่ากันนะด้านหลังเนี่ย แม่เจ้าผมก็รู้สึกว่าทำไมล้อซ้ายเนี่ย มันแข็งแข็งแปลกๆมันไม่ค่อยเกาะถนนนะแม่เจ้าไปก้มไปดูเบอร์นะครับ ขวาเบอร์สี่ ซ้ายเบอร์เจ็ดนะ ล้อเหมือนจะไม่ไปด้วยกันเลยนะก็แนะนำนะดูก้มดูก่อนนะใครแบบ เออซื้อโช้คแบบนี้นะปรับเบอร์ให้เท่ากันนะเสมอเท่ากันนะ หน้าหลังไอ้ด้านหลังเนี่ย ถ้าคู่หลังนี่ต้องให้เท่ากันนะคู่หน้าก็ลดลดได้ต้องเท่ากันนะทั้งซ้ายทั้งขวาไม่ได้ไม่เท่ากันนี่หน้ามืด <laughs> คุณจะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าล้อซ้ายกับล้อขวาเนี่ยมันไม่ค่อยสามัคคีกันนะ นี่ผมก็เจอตั้งแต่ออก จากร้านเปลี่ยนโช้คเลยนะ <laughs> ก็การซับแรงกระเทือนกระแทกเนี่ย ทำได้ดีนะด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่า ทำได้ดีเลยนะครับ การอาการลงหลุมแล้วหัวสั่นนี่ไม่มีนะ <coughs> เพราะ D-Max เนี่ยพอเราลงหลุมแรงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะก็ตึ๊ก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 กระเทือนเลยนะ <coughs> แต่นี่ก็หายไปนิ่งขึ้นนะรถหนักขึ้นนะ หนักนี่มันมันรู้สึกว่ารถมันหนักหนักขึ้นนะครับ มันมันแน่นขึ้นนะผมก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะก็ลองไปเปลี่ยนกันดูนะครับ ก็คือรถแน่นขึ้นนิ่งขึ้นนะเมื่อก่อนก็คือร้อยสิบเนี่ย ความเร็วเดินทางปกตินะ แต่นี่เราก็สามารถเพิ่มความเร็วขึ้นได้เป็นร้อยยี่ร้อยสี่นะครับ
ร้อยเมื่อก่อนร้อยสีมันวิวแล้วไง
อืม แต่ผมยังไม่ได้ลองร้อยหกสิบนะหลังร้อยหกสิบนะครับ
รอ
หรือว่าหลังร้อยสี่สิบก็ยังไม่ได้ลองนะเพราะว่าช่วงนี้ขนอมสุราษฎร์เนี่ยฝนตก นะเส้นทางที่ขับไปก็ ค่อนข้างจะลื่นนะผมก็เลยไม่ไม่ไม่กล้าเสี่ยง <laughs> นะแต่ร้อยยี่นี่นิ่งอยู่แล้วนะของเดิมก็นิ่งนะแต่ว่าไอ้โช้คตัวนี้นิ่งกว่านะตอนนี้ผมก็ปรับเป็นเบอร์สี่นะที่ขับอยู่ตอนนี้นะ เบอร์สี่นี่เป็นค่ามาตรฐานเลย นะถ้าอยากให้แข็งขึ้นหรือว่าหนึบขึ้นนะก็ ปรับไปเบอร์สูงนะห้าหกเจ็ดไปเลย ห้าหกเจ็ดแปดนะครับก็จะแข็งขึ้นนะแข็งขึ้นนิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่ขับเร็ว แต่ถ้าขับในเมืองนะทางร้านเขาแนะนำมาก็ขับนุ่มๆนะก็ สามสองหนึ่งนะก็จะนุ่มตามระดับเลย นะแต่นี่เบอร์สี่เบอร์สี่ผมว่าความรู้สึกของคนขับนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับนิ่งหนึบดี ใช้คำว่าดูดถนนเลยนะครับ อาการกระเทือนก็ยังมีนะแต่ว่ามันเป็นกระเทือนข้างที่ล้อนะมันไม่ขึ้นมาที่ห้องโดยสารนะ กระเทือนก็มี
สะเทือนสะเทือน
สะเทือนนะกระเทือนสะเทือนเนี่ย ก็คือมันก็จะสะเทือนอยู่ที่ล้อนะครับนะ ไม่ไม่รู้เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะนะนะจะนึกภาพออกเปล่า มันจะกระแทกกระตึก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 อยู่ที่ล้อนะครับแต่มันไม่ส่งมาถึงห้องโดยสารนะลองนึกภาพเอาดูนะครับ มันต้องใช้ความรู้สึกจริงๆนะถ้าคุณจะเปลี่ยนช่วงล่างอะไรพวกนี้นะ นะคุณจะเออใช้ค่าเออ เออเขาเรียกว่าค่าคณิตศาสตร์มาคำนวณเนี่ยก็กระไรอยู่นะมันต้องใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยนะถ้าจะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าคุณชอบแบบไหนนะ ชอบแบบสายซิ่งสายมุดนี่ก็ตัวนี้ตอบโจทย์นะเขาบอก เขาบอกมานะครับว่าตอบโจทย์แน่นอน PROFENDER MONO สองจุดศูนย์ นะความรู้สึกก็คือด้านหน้าก็ธรรมดาก็พอไม่ต้องปรับอะไรมากมายนะหรือว่าใครมีงบประมาณก็ปรับแปดไปเลยทั้งหน้าหลังนะก็จะดีมาก นะแต่ส่วนตัวผมว่าด้านหน้าธรรมดานี่ก็ก็ดีแล้วนะ แต่ด้านหลังเนี่ย มันต้องละเอียดนิดนึงนะเพราะมันเป็นแหนบนะ แล้วก็การโดยสารการบรรทุกอะไรด้วยนะกรณีที่คุณจะบรรทุก ของสัมภาระอะไรเนี่ยก็ปรับให้แข็งขึ้นก็ได้นะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆนะทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าโช้คตัวนี้นะใน D-Max นะ เราจะลองว่าเออ บรรทุกปุ๋ยอะไรพวกนี้นะแต่ปาปาล์มเนี่ยคงจะไม่ได้บรรทุกนะครับ เพราะว่านะในหัวเขาห่วงนะ <laughs> รถคันนี้ นะแกเอาไว้เดินทางไกลของแกนะ นิดนึงนะในหัวห่วงนิดนึงนะ ไม่ได้เลยนะ งบประมาณทั้งหมดก็ในหัวนะเป็นคนจัดสรรมานะรถก็ในหัวนะโช้คแกก็ เราบอกในหัวไปว่าเออมันไม่ไหวนะมันกระเทือนด้านหลังมันเวียนหัวนะแกก็จัด โช้คมาให้เลยนะครับ ครับก็นี่เด็กร้องแล้วนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะความรู้สึกคร่าวๆก็ดีขึ้นดีกว่าของเดิมแน่นอนนะงบประมาณที่เปลี่ยนก็สองหมื่นกว่ากันเลยทีเดียวเชียวเกือบสามหมื่นนะ ก็แล้วแต่บางร้านก็อาจจะบวกค่าติดตั้งก็ได้ไม่บวกก็ได้นะ นะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะดีขึ้นแน่นอนนะลองเปลี่ยนดู เดี๋ยวผมผมค่อยทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะถ้าใครจะสอบถามเกี่ยวกับโช้คตัวนี้ก็คอมเมนต์ความรู้สึกได้ใต้คลิปแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับผม